One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้าๆจ้าทุกคนค่ะ ออกจากบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้7:30ได้ค่ะ นู่นโชเฟอร์อยู่ทางนู้นนะคะ
สวัสดีครับ
นู่นดีใจใหญ่เลยค่ะ3 ปีแล้วไม่ได้ออกนอกประเทศกันนะคะ วันนี้ก็เดินทางไปด้วยกันนะคะกำลังเดินทางไป airport นะคะ ขึ้นเครื่องราวๆบ่ายโมงนะคะ แต่เราบ้านไกลเราก็ไปแต่เช้าหน่อยนึงนะคะ ไม่ได้ไปสนามบินใหญ่ของเนเธอร์แลนด์หรอกค่ะ สนามบินใหญ่ คิปโป airport นะคะ แต่เราไปอีกเมืองเอ็นโฮเฟนนะคะ ตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์ค่ะ เพราะว่าเราบินในแถบยุโรปนะคะ เราก็ใช้สนามบินเล็กหน่อยนึง ถ้าเป็นบ้านเราก็สนามบินขอนแก่นเชียงใหม่ภูเก็ตอย่างนั้นแหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อยชมไปถึงสนามบินก็จะถ่ายให้กันดูนะจ๊ะ จนถึง Barcelona เลยทีเดียวสำหรับการเดินทางวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อากาศเช้านี้ก็สดชื่นเจ้าค่ะ ยังหนาวอยู่นะคะ ได้ยินว่าอากาศทาง Barcelona ก็พอๆกันกับฝั่งทางนี้ค่ะ ยังไงก็เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวไปนะคะ ไม่ได้ขนไปเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าไปกันแค่ 5 วันได้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า เดินทางไปด้วยกันค่ะ หมอกลงหนาจัดมากค่ะทุกคนค่ะ ชีวิตคือการเดินทางค่ะตอนเราเดินเหินได้สะดวกเราก็ไปเที่ยวกันท่องโลกนะคะ เปิดหูเปิดตาเปิดใจไปโลกกว้างกันนะคะ เห็นอะไรสวยๆงามๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็ถือว่าเราได้กำไรชีวิตนะคะทุกคนค่ะ เส้นทางหลักก็จะประมาณนี้แหละค่ะประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะตอนนี้ทุกคนก็มุ่งหน้าไปทำงานกันนะคะ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ค่ะ พวกรถขนส่งสินค้าก็เยอะพอสมควรค่ะ ออกจากบ้านมามืดๆตอนนี้สว่างแล้วค่ะทุกคนค่ะ จากบ้านโตโต้มาถึงสนามบินก็ ราวๆ2 ชั่วโมงกว่านะคะ ตอนนี้ก็อีกสักครู่เดียวนะคะก็จะถึงสนามบินแล้วค่ะ ใกล้จะถึงสนามบินแล้วนะคะทุกคนค่ะใกล้ถึงสนามบินเล็กแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราจะไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะจอดไว้ที่นี่ 5-6 วันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ที่จอดรถก็ถือว่าห่างจากสนามบินพอสมควรเดี๋ยวก็จะมีรถ บัสเล็กๆเข้าไปส่งที่สนามบินนะคะตรงนี้ค่ะ มาค่ะพ่อใหญ่มาค่ะเราก็จอดอีนางน้อยไว้นี่ประมาณ 5-6 วันเลยทีเดียวนะคะ เพราะซื้อตั๋วซื้ออะไรรวมกับ ที่จอดรถด้วยค่ะ ก็ถือว่ามาถึงเช้าพอสมควรนะคะ ใช้เวลาเดินทางเกือบ2 ชั่วโมงค่ะมาถึงสนามบินตรงนี้นะคะ เครื่องก็อีก 2-3 ชั่วโมงถึงจะออกนะคะทุกคนค่ะ มาเร็วดีกว่ามาช้าเนาะค่ะ
De carnavalvakantie en de meivakantie.
Oh ja.
Dus wij hopen dat het eind april op gaat lopen.
Ja.
ตอนนี้ก็ถึงหน้าทางเข้าสนามบินแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะสนามบินนะคะ Eindhoven Airport นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนค่ะ ตอนนี้อยู่ด้านในสนามบินแล้วนะคะทุกคนค่ะ สนามบินก็เหมือนสนามบินภูเก็ตบ้านเราละค่ะ เติมพลังกาแฟก่อนค่ะทุกคนค่ะก่อนเดินทางมาเติมพลังกาแฟด้วยกันค่ะ <laughs> เพิ่งผ่านตำรวจมาค่ะทุกคนค่ะเพิ่งเช็คกระเป๋าเช็คพาสปอร์ตอะไรเสร็จนะคะ ผ่านมาก็ร้านขายของค่ะทุกคน ทางที่จะเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ เราต้องเดินผ่านร้านค้าค่ะเขาก็ทำระบบดีเหมือนกันค่ะ ลูกอมค่ะทุกคนค่ะมีใครอยากอมไหมคะ ลูกใหญ่มากค่ะแต่ละลูกดูสิคะ ใหญ่มากค่ะ ขออมหน่อยค่ะ เดินผ่านตรงนี้ก็เป็นทีมสโมสรของฟุตบอลเมืองนี้นะคะเมืองเอ็นโฮเฟนนี้ค่ะ PSV นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือฟรีด้วยนะคะสำหรับตรงนี้เราก็มองออกไปเห็นเครื่องบินพอดีเลยค่ะ คนรอขึ้นเครื่องเหมือนมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ทำไมช่องเจ้า ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเครื่องกันนะคะทุกคนค่ะ เครื่องบินจอดเรียงรายกันเต็มไปหมดหลายสายการบินมากเลยค่ะ เลือกขึ้นตามใจฉันเลยนะคะ เลือกขึ้นตามใจฉันเลยค่ะ เราไปกับลำนี้นะคะสีเขียวทรานสเวียนี่ค่ะ เราไปลำนี้ค่ะ ถึง Barcelona แล้วค่ะทุกคนค่ะ ถึงสนามบิน Barcelona แล้วค่ะ เป็นสนามบินที่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะคะ ใหญ่พอๆกับสนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนู่นเลยค่ะ สำหรับสนามบิน Barcelona นี่นะคะ นี่คือรอบๆด้าน หน้าสนามบินอีกด้านหนึ่งค่ะ ตอนนี้โตโต้ก็ยืนอยู่ด้านหน้าสนามบินอีกด้านหนึ่งนะคะ แท็กซี่กำลังมาเยอะมากค่ะนี่แหละค่ะ สีของแท็กซี่ Barcelona Spain นะคะ ตอนนี้กำลังรอรถนะคะ ประมาณว่ารถตู้ล่ะค่ะ จะมารับ ไปโรงแรมนะคะ เพราะว่า book เรียบร้อยทั้งตั๋วทั้งรถรับส่งโรงแรมนะคะ เดี๋ยวค่อยตามกันไปจนถึงโรงแรมเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ สนามบินก็ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เข้าห้องแล้วนะคะโรงแรมนี่แหละค่ะ โรงแรมที่จะพักกัน 4-5 วันก็ที่นี่นะคะทุกคนค่ะ ใจกลางเมืองบาร์เซโลนาค่ะ นะคะ โรงแรมก็ถือว่า4ดาวอยู่นะคะกลางเมืองบาร์เซโลนาค่ะนี่ค่ะห้องน้ำของโรงแรมก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะที่อาบน้ำก็ด้านในกระจกนู่นค่ะ ยังไงก็ให้เห็นกันหมดทุกซอกทุกมุมแล้วกันนะคะ ของเครื่องใช้ พอถึงกันก็เหนื่อยเลยค่ะทั้งวี่ทั้งวัน คุณผู้ชายก็เวียนหัวไปเลยกับการ รอรถโรงแรมจะมารับนะคะทุกคนค่ะ จ้าสำหรับทาง Spain เองก็ยังบังคับการใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะสำหรับโซน ทางสนามบินด้านในนะคะ สำหรับเข้าพิพิธภัณฑ์ต่างๆและก็เข้าในโรงแรมนะคะ ช่วงที่เช็คอินก็ยังบังคับการใส่หน้ากากอนามัยอยู่ค่ะแต่ส่วนรอบนอกแล้วแต่คุณจะใส่หรือไม่ใส่นะคะเพราะถาม reception แล้วค่ะพวกตามถนนหนทางห้างร้านต่างๆสถานที่ใหญ่ๆ นอกสนามบินก็แล้วแต่เราพิจารณาเอาเองนะคะเขาบอกอย่างนั้นนะคะ ก็ถือว่าเดินทางเหนื่อยเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่6 โมงเช้าเลยตื่นนะคะ ออกจากบ้านก่อนเกือบ8 โมงเช้าทางฮอลแลนด์จนมาถึงสนามบินในฮอลแลนด์จนมาถึงที่นี่จนเช็คอินจนถึงโรงแรมก็5 โมงเย็นเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันอีกหน่อยก็ออกไปกินข้าวกันค่ะ